สวัสดีนะครับ เช้าวันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับตลาดนัดโคกระบือเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับวันนี้บรรยากาศคึกคักนะครับ โอ้ รถก็ยังบ้านในเศร้าติดอยู่นะครับแถวยาวอยู่นะครับ แจ้งออกมาแล้วก็ยังต่อคิวกำลังเคลื่อนตัวมานะครับ ยาวอยู่นะครับ วันนี้ร้อยใหญ่ๆ40,000กว่าก็ได้ขายนะครับวันนี้นะครับ ร้อยน้อยๆ125บวก130มันนี่ก็20,000น้อยๆนะครับ ครับร้อย20,000นะครับ นะครับ22 25นะครับ ตัวผู้บางๆยาวๆก็นะครับ25ครับ ตัวผู้บางๆก็25มันนะครับแม่ใหญ่อ้วนๆก็แต่หลักสามได้อยู่ ห่างเวียด ในหอยเวียดกำลังให้อยู่ ในห่าง แน่นครับ เดี๋ยวมีเร่งกัน เร่ง ครับทางไหนมีตัวดีๆเนี่ย20,000เนี่ย สูง125บวกนะครับ125บวก130นะครับ ในห่างให้20,000
เต็ม
เวียดให้19ทำแม่ลูกตัวผู้ ลูกหน่อย
เอาลงรถห้อง25พูนเอาลงนู่นเอาให้ 20,000ก็ยังบ่ขาย
19ครับ ห่างวะ ห่างเวียดว่า บ่มีเวลากันเลยเฝ้าไป เอา19นะครับ เอาบ่เอา ดันอยู่1,000นะครับตอนนี้นะครับ โอ้20,000นะครับ แม่จอยๆ ให้ นะครับ 15,000เวียดนามให้15,000นะครับสด130ครับแต่ว่ามันบางนะครับ ร้อยจอยๆ115,000 18,000ก็ขายดีอยู่นะครับมื้อนี้นะครับ ครับร้อยหมื่นหน่อยๆนี่นะครับ12,000 15,000ขายดีนะครับรอดนิดหน่อยอ้วนๆแน่นๆนะหมื่นน้อยๆนี่ก็ได้ขายอยู่นะครับ ใกล้กันนี้นะอ้วนๆนะครับ135บวกนะครับ34 34,000นะครับสูง135อ้วนๆนะครับ เบอร์44นะครับสีเหลืองนะครับ130,000ก็ได้ขายอยู่นะครับ
60,000 กว่าผมว่ามาแพงกว่ามันจะพูดมันจะแดงมันจะขายตัวละ
โอ้ 65มันนะครับ สาวน้อยสูง137บวกนะครับ
อย่างค่ำ โอ้ยแม่จะกินไหม แขนสองกับแขนสองอยู่หันเลย
65สวาบแคบดีนะครับเรียบสวยนะครับกำไรขาวสีผู้หางใหญ่นะครับ มีอ่างหน่อยๆนะครับ65มันว่า กระดานหลังใหญ่อยู่นะครับ เบื้องท้ายนะครับ มันเป็นลูกสายใดนะครับ
ลูกเจ้าไม้
ลูกเจ้าไม้เขาใหญ่ครับ ลูกสาวเจ้าไม้นะครับ65
แม่สายซูโม่
นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
081
081
409
409
8724
8724นะครับไม่ได้ใส่น้ำ
มาตะมุกดาหาร
ว่าอยู่มุกดาหารนะครับ เมียซูโม่นะครับ เมียซูโม่พ่อเจ้าไม้เขาใหญ่ ครับ ใต้ต้นตาลนี่ มันมีประวัติอยู่ <laughs> ใต้ต้นตาลนี่มีประวัติอยู่นะครับ ถ่ายไงนะ137บวก104มีเหรอครับ 140บวก ครับ วนไงครับขอบคุณครับผม ครับหน้าหวานดีนะครับ หน้าหวานดีพ่วงสางไงกระดานหลัง40เส้นมีนะครับ กระดิ่งกระดังดีดีเด้ <laughs> กระดิ่งมันดังดีนะครับ ร้อยหน่อยๆแบบนี้ก็ได้อยู่เด้พี่น้อง 15 นะครับ ร้อยนี่ก็ซื้ออยู่นะ ร้อย 8,000 9,000 10,000 15,000 นี่ขายดีพี่น้อง ครับ มื้อนี้ร้อยหมื่นน้อยๆนี่ก็ไปได้ดีอยู่นะครับ มื้อนี้ขายดีนะครับผม ครับ ต่อคิวรอเข้าแถวรอเข้าคอกอยู่พุ่นนะครับ ข้างนอกยืนผูก บ่เห็นผูกเป็นพวงเพียบแบบนี้โดนแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ซื้ออยู่แบบคอกย่อยๆนะครับ นะ หลักสิบนะ คอกน้ำก็เอ็น 30 นะครับ ซื้อกันหลักสิบนะครับ 20-30 ตัวนะครับ ยอดขายบ่ขึ้น คอกใหญ่บ่ซื้อหลายปานใดนะครับ แต่ว่าซื้อกันย่อยๆนะครับ ทีมย่อยๆซื้อกันนะครับ คอกละหก คอกละ 10 นะครับ หลายเลยมื้อนี้นะครับ มื้อนี้เวียดนามมาแบบทีมย่อยๆหลายทีมนะครับ แยกกันซื้อ มื้อนี้ควายใหญ่หลาย แต่ว่าควายใหญ่ก็ได้ขายสู้ควาย 120,000 บ่ได้นะครับ 30,000 กว่าได้ขายเป็นบางตัวนะครับ 22,500 สาวดอนนะครับ เวียดให้ 20 20,500
ปันกันอีกคนละ 500
22,500.